โอเค มาดูน้องเนย ผู้ท้าชิงสมัยที่ 58 ร้องกันนะ น้องในคลิปที่ทางดวลเพลงชิงทุนโพสต์ไว้นะ น้องเนยก็มาตอบมาโพสต์ด้วยนะหมายถึงว่ามาเมนด้วยบอกว่าขอบคุณทุกคนติชมนะคะเนยจะนำคำของทุกคนไปพัฒนาตัวเองให้ เก่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ โอเคมาดูกัน น้องเนยร้องเพลงชื่อเพลงกล่อมลูกครับ คือเพลงอะไรวะ ลิเกปะ หรือไงยังบอกว่ามาแบบไทยเดิมนะ โอเคฟังกัน
โอ้
ตายละ
อีนางลูกแม่นี่เอ๋ยคนดีของแม่นี่เอ๋ย
เพลงอะไรเอ่ยไม่เคยได้ยินเลย
มือควายเปล แม่นี่จะเหตุเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญไม้ ร้องไห้งอแงมีบ้านมีเรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่ที่เอาเดินตามตายเอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่ของข้าโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีกอบ
อ๋อรู้จักละ ท่อนนี้รู้จักละ
ห่วงเจ้าดังดวงใจ
เสียงมันขึ้นจมูกนะ
โลกกว้างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางลำป่าออนไลน์ป่าดีใจต้น เจ้าอย่าลืมพี่น้องน้องเก่า อย่าลืมปาราบรา เจ้า
ได้
อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังนาลูกนะ โคราชบ้านเองเขา ใหญ่
เอาเพลงโคราชเหรอ
แนวเพลงของไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เอ็งน้ำตา เอ่ยที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา
นั่นไงมุสลาคิดเหมือนลุงเลยมันเสียงมันขึ้นจมูกอะ ฟังไม่ค่อยชัด
รักไม่มีขอบแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
เสียงเหมือนอยู่แถวๆเนี้ย
โลกกว้างที่เจ้าบ่ดินไป คือความห่วงใย แม่ตามไต่ต่อย ยืนมองกลางป่าออนไลน์ป่านี้ที่ต้น เจ้าอย่าลืมพี่น้องมองเก่า อย่าลืมปาราบลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังนาลูกนา โคราชบ้านเองเขา ใหญ่ แนวเพลงมงไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เอ่อที่เอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเพลง แม่นี่ที่เห เพลงกล่อม
โอเคฟังจบแล้ว ลุงไม่รู้ว่ากรรมการจะคอมเมนต์ยังไงนะแต่ส่วนตัวลุงที่ลุงฟังเนี่ย คือคุณยายบอกว่าร้องดีมากแต่ลุงฟังแล้ว ยังเป็นคู่แข่งต้นข้าวไม่ได้ ยังเป็นคู่แข่งต้นข้าวไม่ได้ นอกจากต้นข้าวจะพลาดหนักๆอะไรเงี้ยถึงจะพอสูสีอะ ทำไมเพราะว่า เสียงน้องอะมันฟังไม่ชัดอะ มันแบบมันอธิบายไม่ถูกมันเหมือนเสียงมันขึ้นจมูกอันนี้ลุงไม่ใช่เป็นนักร้องนะเนี่ยอันนี้คืออธิบายแบบความรู้สึกของลุงเฉยๆนะลุงอาจจะ วิจารณ์ผิดก็ได้นะเพราะว่าต้องไปฟังพวกนักร้องเนาะแต่อันนี้คือความแบบที่คนฟังเพลงนะ มันฟังไม่ชัด แล้วมันก็ ยังไงก็ไม่รู้มันฟังไม่เป็นคำพูดอ่ะมันไม่ชัดฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> รู้หูกูตึงวะเหี้ย มันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยเพราะแต่ดูเหมือนน้องร้องเก่งมากควบคุมเสียงดีมากแต่ทำไมเสียงมันแบบมันอื้อๆอ่ะเสียงมันเหมือนมันเข้าจมูกแล้วมันอื้อๆไงก็ไม่รู้ นะอันนี้ความเห็นลุงนะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องเนยนะ โอ้โหหนูมานึกว่าจะเป็นไทเดอร์มาเลยอะหรือเป็นลิเกอะไรเงี้ยน่าจะมีไม่มีใครเอาลิเกเอาไทเดอร์มาร้องแล้วลำตัดอะไร <laughs> อยากฟังโอเคครับ มาดูต้นข้าวกันครับสวัสดีครับ